ตอนนี้ Tiktok อนุญาตให้ลงโฆษณาแบบ before after ได้แล้วนะครับสำหรับสายความงามเนี่ยน่าจะดีใจกันเลยทีเดียวครับ แต่ว่ามันก็มีกฎอยู่นิดหน่อยทำตามนี้ได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ มาที่ลิงก์นี้ครับ ad dot tiktok dot com slash health นะครับ มันก็จะพาเรามาหน้านโยบายโฆษณาของ Tiktok อันนี้ครับ เลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่างครับ มาคลิกตรงตรงนี้ครับ Asia Pacific อันนี้ครับผม คลิกเข้าไปครับปุ๊บ มันก็จะพาเรามาหน้านี้เลยนะครับ หน้านี้ที่เป็นหน้านโยบายของการโฆษณาสินค้าประเภทต่างๆครับ เราก็เลื่อนมาตรงการดูแลสุขภาพและเภสัชภัณฑ์ครับเขาแยกเป็น พี ดี เอฟ ไว้ให้เลยนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ โหลดมาดูได้เลยนะครับ ผมก็จะโหลดไว้ในคอม ก็มาคลิกที่ปุ่มนี้ครับปุ๊บนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วครับ เราก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ อันนี้มาครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงหัวข้อสำคัญกันสำหรับสินค้าความงามโดยเฉพาะตรงนี้ครับ เห็นไหม Tiktok เขาอนุญาตให้ลงโฆษณาแบบก่อนใช้หลังใช้ได้แล้วครับผม แต่ว่าจะต้องเขียนไว้ว่าผลลัพธ์ที่ได้อาจแตกต่างกันไปโดยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแบบนี้ครับ เท่านี้เราก็สามารถโฆษณา before after สำหรับสายความงามได้แล้วครับผม หากใครดูคลิปแล้วชอบ อยากเรียนคอร์ส Facebook Tiktok Shopee สำหรับมือใหม่ แบบส่วนตัวกับผม ก็สอบถามรายละเอียดได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ